สวัสดีครับ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับผม เราจะมาทำการ ทดสอบแล้วก็จะมารีวิวเจ้า All New Suzuki ciaz นะครับที่ว่าเขาจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้าง แล้วยังขับดีภายในกว้างขวางเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ ติดตามมาได้เลยครับกับทริปนี้ครับ Suzuki ciaz ครับ ครับมาดูในส่วนของด้านหน้ากันนิดนึงนะครับว่าเจ้า Suzuki Ciaz ตัวใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ เริ่มจากกระจังหน้าเลยครับ นี่นะครับ คือช่วงด้านล่างหน้านะครับ ผมมีการปรับเปลี่ยนใหม่คือชุดนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟนี่ครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running Light ให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยถ้าเป็นตัวเก่านะครับ ตัวนี้จะจะไม่มีอันนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มีการเพิ่มตัวโครเมียมเข้ามานะครับ แล้วก็ด้านตรงช่องรังผึ้งเนี่ยก็มียาวขึ้นมานะครับ ในส่วนของด้านหน้าเพิ่มนี่เลยครับ ตัวโครเมียมนะครับ ให้ดูสปอร์ตหรูหรารับกับตัวสปอตไลท์ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับทำให้ดูด้านหน้าเนี่ยมีความสปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้นครับ มาดูในส่วนของเครื่องดีกว่า นี่ครับเปิดปั๊บเครื่องยนต์นี้ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะเป็นตัว minor change นะครับ ไม่ใช่เป็น model change นะครับ เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ที่มีความประหยัดแล้วก็มีความขับสนุกเหมือนเดิมนะครับมาดูภายในของเจ้า Suzuki Ciaz ใหม่กันนิดนึงครับว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับนี่เริ่มจากเหยียบเบรกครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ อันนี้เป็น keyless แล้วเห็นไหมครับนี่ปั๊บด้านนี้เลยนะครับ นี่ปุ่ม keyless กดปุ๊บเดี๋ยวดูหน้าจอนะกดปุ๊บนี่เป็นไงนะครับ หน้าจอนะครับ ทุกอย่างยังดูสปอร์ตเร้าใจเหมือนเดิมนะครับ ตรงพวงมาลัยเนี่ยก็จะมีก็เรียกว่าปุ่มเร่งเสียงเบาเสียงนะครับ มีโหมดต่างๆนะครับ ให้ปรับนะครับที่หน้าจอด้านนี้นะครับ กดโหมดปั๊บเนี่ยทางนี้เขาจะเปลี่ยนให้เรานะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนี่เป็นไงปั๊บไปเรื่อยเลยเปลี่ยนไป นะครับ เพราะว่าหน้าจออันนี้ครับเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมก็มีความเขาเรียกว่าอะไรใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียง
Please say a command.
เห็นไหมครับ สั่งงานได้ด้วยเสียงด้วยเห็นไหมครับ กดปุ๊บ please say come on yeah นะครับ ก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยสามารถต่อเขาเรียกว่าอะไร Apple
Ending speech recognition.
CarPlay ได้นะครับ เรามาดูว่าเขามียังไงบ้างนะครับ มีตัว Connect เขานะครับนี่ครับ Please connect your smartphone นะครับ คือต่อ อมือถือนะครับ ก็ในส่วนของคอนโซลนะครับมีความสปอร์ตนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วคือพวงมาลัยนะครับนี่พวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ สั่งการโทรศัพท์บนพวงมาลัยได้นะครับ มาตรวัดแบบสปอร์ตนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ นั่นก็คือ Suzuki Smart Connect นะครับ เชื่อมต่อทุกความบันเทิงด้วยจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ นี่เลยครับผม พร้อมฟังก์ชันเชื่อมต่อกับบลูทูธนะครับ ระบบนำทางรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนหรือว่า Apple CarPlay นั่นเองนะครับผม นี่ครับในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็มี แอร์นะครับ มีออโต้นะครับตั้งแล้วก็ปรับปุ่ม ด้านคือดูแล้วใช้งานง่ายนะครับ ด้านล่างนะครับผมตรงนี้มีช่องเปิดปิดนะครับเปิดปิดอย่างนี้ ตรงนี้จะมี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ มี ยู เอส บี ให้นะครับ มีตัวช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ มีที่วางของมั้งอันนี้คือกุญแจที่เขาเป็นแบบระบบ keyless นะครับผม ตรงกลางก็มีในส่วนของเกียร์ P R N D และ L นะครับ มีช่อง shift lock นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะจริงๆแล้วเป็นปุ่มสปอร์ตนะครับ เราต้องกดแล้วเนี่ยหน้าจอจะขึ้นเป็นแบบโหมดสปอร์ตโหมด S ให้เลยนะครับ ก็คือทำให้คล้ายๆเหมือนปุ่ม Overdrive สมัยก่อนนะครับ จะมีปุ่ม S ขึ้นมาให้นี่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับทำให้รถเนี่ยมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับ ช่องกลางก็เก็บของได้ ระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของทางด้านขวานะครับ ก็จะมีการ เเพิ่มตัว เจ้าเขาเรียกว่า ไฟหน้านะครับที่เป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถปรับระดับไฟหน้าได้นะครับ ปรับได้ถึง สี่ ระดับนะครับนี่ อันนี้คือไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็อันนี้คือ park sensor นะครับที่ตัวธรรมดาไม่มีครับ มีเฉพาะตัว RS เท่านั้นนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาก็จะเป็น ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ มีตัวล็อกแล้วก็จะมีปรับกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ อันนี้คือในส่วนของด้านหน้าของเจ้า Suzuki Ciaz เดี๋ยวเราไปดูข้างด้านหลังดีกว่าครับว่านั่งแล้วเป็นยังไงเนี่ยที่เขาบอกว่านั่งสบายทุกที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าครับ โอ้โห ด้านหลังนี่บอกเลยครับกว้างขวางมากนะครับ สามารถไขว่ห้างและยังเหลือพื้นที่ให้อีกเยอะนะครับ อันนี้คือเบาะเนี่ยคือผมปรับตอนนี้ผมนั่งปกตินะครับ ก็เนี่ยแล้วก็ย้ายมาด้านหลังเนี่ยดูดิมีความกว้างนะครับทั้ง legroom นะครับทั้ง headroom headroom มันถือว่าคนสูงระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ผมก็ถือว่า มีความกว้างอยู่พอสมควรนะครับ เบาะรองคอนี่รองคอพอดีนะครับ หลับได้สบายนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับด้านหลังจะมีแอร์ให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเย็นเฉพาะตอนหน้านะครับ ตอนหลังก็มีแอร์นะครับ นี่ แอร์ด้านหลังนะครับ พร้อม นี่ครับซ็อกไว้เสียบไฟ สิบสอง โวลต์ครับหรือไปต่อช่อง ยู เอส บี นะครับ มีที่เท้าแขนให้ด้วยนะครับ สามารถวางแก้วได้นะครับ เบาะหนังก็ อย่างดีนะครับ เสริมความเป็นสปอร์ต เบาะลายเป็นรูนะครับผม อย่างที่บอกไปแล้วก็คือทั้ง legroom headroom กว้างนั่งสบายทุกที่นั่งจริงๆเลยนะครับ นี่คือความกว้างขวางสะดวกสบายทั้งด้านหน้า และก็ด้านหลังของ Suzuki Ciaz ครับครับผมมาดูในส่วนของด้านท้ายของเจ้า Suzuki Ciaz ใหม่นะครับผมก็อันนี้เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ทุกอย่าง นะครับ คือยังทรงความเป็นสปอร์ต ความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะความเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Suzuki Ciaz โดยเฉพาะรุ่น RS นะครับ ก็คือมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ นี่ครับไว้ กดอากาศเวลาเราขับด้วยความเร็วนะครับ เขาจะทำให้ท้ายเนี่ยนิ่งขึ้นนะครับผมก็มีการ เสริมในส่วนของชุดโครเมียมนะครับผมให้ดูหรูหราขึ้นนะครับ เป็นสปอร์ตพรีเมียมมากขึ้นนะครับนี่ชุดโครเมียมตรงนี้นะครับหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านล่างครับจะมี ชุดโครเมียมอีกหนึ่งชุดนะครับนี่ครับ ทำให้รถนี่มีความเป็น สปอร์ตซีดานที่มีความหรูหรานะครับ ไฟท้ายนะครับก็ยังเป็น ไฟฮาโลเจนอยู่นะครับผมนี่ นะครับมีในส่วนของสเกิร์ตด้านล่างนะครับ สุดยอดนะครับอ่ะอันนี้คือในส่วนของด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูภายในด้านหลังนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ปั๊บ เดี๋ยวนะเปิดตรงไหนวะ เปิดไม่ออกแป๊บนึง นี่ มาดูในส่วนของด้านหลัง โอ้โห ก็ยังคงคอนเซปต์ความกว้างขวางอยู่นะครับ สามารถใส่ถุงก๊อฟ โอ้โห ได้ใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ย อันนี้ไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับ จะมี ตัว เติมลมแล้วก็ตัวปะยางฉุกเฉินให้นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ ครับทำให้ด้านท้ายเนี่ยเบาขึ้นนะครับผม แล้วก็ทำให้รถเนี่ยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นไงไหมครับกับเจ้า Suzuki Ciaz สองพันยี่สิบ นะครับ นอกจากรูปลักษณ์ที่มีความเป็นสปอร์ตเร้าใจ มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สมรรถนะการประหยัดน้ำมันก็ยังดีเช่นเดิมนะครับ ก็ครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณครับ ทาง Suzuki Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับ ที่ชวนเรามาทำกิจกรรมและมาทดลองเจ้า Suzuki Ciaz สองพันยี่สิบ รุ่นใหม่ด้วยนะครับผมก็คราวหน้านะครับ เราจะไป ที่ไหนกันต่อเนี่ยติดตามมาได้เลยครับ อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ